เดี๋ยวพันนี้พารู้จักกับยาวาฟารินนะฮะซึ่งยาวาฟารินเนี่ยสังเกตนะเขาจะมีทั้งสีส้มนะฮะสีน้ำเงินสีชมพูซึ่งแต่ละสีเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะมันไม่ใช่เฉพาะตัวยาอย่างเดียวนะฮะยาวาฟารินเม็ดสีส้มนะฮะวาฟารินสีส้ม2ขนาด2มิลลิกรัมสีฟ้านะฮะขนาด3มิลลิกรัมสีชมพูนะฮะนะอันนี้สีชมพูนะขนาด5มิลลิกรัมสิ่งสำคัญของยาตัวนี้คือต้องรับประทานให้ถูกต้องที่เน้นย้ำเพราะว่านะ เวลาได้กลับบ้านเนี่ยเวลาคำนวณยาเนี่ยเราจะคำนวณยาให้เป็นมิลลิกรัมต่อสัปดาห์หมายความว่าเราจะรวมกันอย่างไรก็ได้ให้ได้มิลลิกรัมตามที่กำหนดนะฮะเช่นถ้าได้รับขนาดยา30มิลลิกรัมต่อสัปดาห์นะเราก็หาร 7 วันได้ไหม30หาร7ก็ไม่ลงตัวแล้วแต่ถ้า30หาร6นะก็ตกวันละ5มิลลิกรัม5มิลลิกรัมก็เพื่อความสะดวกก็จะให้ทานสีชมพูนะวันละเม็ดก็คือตกวันละ5มิลลิกรัมเท่ากับจันทร์ถึงวันเสาร์6วันก็คือเป็น30มิลลิกรัมต่อสัปดาห์วันอาทิตย์ไม่ต้องกินนะฮะวันอาทิตย์ไม่ต้องกินเพราะนั้นจะเห็นว่าเนี่ยคือตัวอย่างหนึ่งของการคำนวณขนาดยาวาฟารินที่คนไข้กลับบ้านเวลาการทานยาเนี่ยจะทานยาแตกต่างกับยาตัวอื่นๆทานยาตามมิลลิกรัมต่อสัปดาห์ซึ่งแต่ละวันอาจจะคนละสีคนละขนาดทีนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการรับประทานยาถูกต้องแล้วสิ่งที่2คือ เภสัชกรต้องคำนวณยาให้คำนวณยาตามขนาดค่าเลือดของคนไข้คือค่า INR นะ INR แต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายที่แตกต่างกันส่วนใหญ่นะ 2 ถึง 3 ซึ่งถ้าวันไหนที่ INR มันเกินกว่า3ขึ้นไปเราต้องปรับขนาดยาลง แต่ถ้าวันไหนก็ตาม INR มันต่ำกว่า2ลงมานะฮะเราต้องเพิ่มยาขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปความที่มันค่าเลือดมันไม่อยู่ในเป้าเนี่ยถามว่ามันอันตรายไหมนะฮะคำตอบคืออันตรายนะหมายความว่าถ้าเลือดมันไม่อยู่ในเป้าเนี่ยมันต่ำไปโอกาสนะฮะในการป้องกันไม่ให้เลือดอุดตันเนี่ยมันก็จะมีปัญหามากขึ้นหรือถ้า INR มันสูงขึ้นไปนะฮะตรงนี้ร่างกายก็จะทำให้เกิดการเกิด bleeding bleeding หมายถึงเลือดออกในร่างกายแค่แตะเฉยๆเนี่ยก็ช้ำแล้วแค่แปรงฟันนิดนึงนะก็เลือดออกตามไรฟันแล้วปัสสาวะเป็นเลือดอุจจาระเป็นเลือดเป็นอันตรายนะฮะที่เกิดจากการที่ใช้ยาวาฟารินที่เกินขนาดได้ยาไปเนี่ยเวลาเราจะซื้อยาอื่นๆทานเพิ่มนะแม้กระทั่งอย่างตัวยาพาราเซตามอลเนี่ยมีปฏิกิริยานะยาตีกันกับยาวาฟารินนะฮะถ้าใช้อย่างไม่ถูกต้องนะก็จะเห็นได้ว่าแม้เป็นยาสามัญประจำบ้านธรรมดา ตีกันปุ๊บค่าเลือดเปลี่ยนคำนวณขนาดยาใหม่ปรับยาใหม่กว่ายาจะเข้าเป้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ยาสามัญประจำบ้านอย่างเดียวนะฮะก็จะเกี่ยวข้องไปทั้งเรื่อง พืชผักใบเขียวนะฮะเป็นทั้ง นมถั่วเหลืองหรือส่วนไหนก็ตามที่มีวิตามิน K เป็นส่วนประกอบนะเพราะว่าตัววิตามิน K เนี่ยเป็นส่วนที่ต้านฤทธิ์ต้านการทำงานของตัวยาวาฟารินก็จะทำให้ค่า INR เนี่ยมันต่ำลงได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ข้อความสำคัญของการใช้ตัววาฟารินที่เนี่ยคำถามนะคำถามว่าแล้วจะไปจำได้ยังไงว่าวันจันทร์ถึงศุกร์กินตัวไหนวันเสาร์อาทิตย์กินตัวไหนหรือยังไงสิ่งที่จะบอกคือฉลากยานะฮะฉลากยาเราจะเขียนไว้ให้อย่างชัดเจนเลยว่าวันนี้กินถ้าฉลากยาบอกว่ากินยาเม็ดสีส้มวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครั้งละครึ่งเม็ดนั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยกินแค่สีส้มครั้งละครึ่งเม็ดนะแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ซองนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขาละไม่ต้องกินไปดูซองอื่นนะฮะอันเนี้ยเป็นต้นมันฉลากยาบอกว่าอย่างไรก็ให้ใช้ยาตามนั้นได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย สิ่งสำคัญคือเมื่อเรามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราจะต้องไปให้การประเมินการใช้ยาที่มีชื่อว่าวาฟารินตัวนี้เนี่ยนะฮะทั้งญาติทั้งคนไข้นะฮะสิ่งสำคัญคือให้นำยาที่ได้กลับบ้านไปแต่ละครั้งเนี่ยกลับมาโรงพยาบาลด้วยข้อมูลให้ครบ ให้ข้อมูลให้ถูกต้องให้เหมาะนะฮะว่าถ้าลืมคือลืมกินยาให้บอกนะถ้ายาหมดก็ให้บอกถ้าขาดยาก็ให้บอกไม่เป็นไรนะฮะมันเป็นสิ่งที่มันทำให้เราสามารถที่จะปรับยาให้กับคนไข้ได้อย่างเหมาะสมนะเนื่องจากว่าถ้าวันนี้คนไข้ลืมกินยาแต่คนไข้ไม่ได้บอกเนาะแล้วค่าเลือดมันต่ำเราปรับยาให้นะฮะครั้งต่อมาเนี่ยค่าเลือดมันสูงปี๊ดแน่นอนแต่นะฮะถ้าวันนี้คนไข้บอกว่ากินยาลืมกินยากินยาไม่ถูกนะฮะสิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องกลับไปเรื่องของ compliance คนไข้คือต้องให้กลับไปให้คนไข้เนี่ยใช้ยาถูกต้องก่อนนะฮะถ้าเขาใช้ถูกต้องแล้วค่าเลือดเขาอยู่ได้ยังไม่ถึงเป้าเราค่อยปรับยาให้เขาอันนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็เซฟกับคนไข้มากกว่านะฮะ